ผมนั่งตรงนี้ จะห่างนิดนึง เมื่อเช้าผมเดินดู เดินดูรูป อดีต เสนาบดีอดีตรัฐมนตรีครับ ไป ไปตรงรูปคุณพ่อนะไปยืนดูท่านเป็นนาน หลายสมัยนะฮะ เป็นอยู่นานครับ ก็มีที่เป็นนานๆก็จะมีท่าน จอมพลป ก็นาน แต่รุ่นหลังๆน่าจะเป็นคุณพ่อเป็นนานที่สุด ครับ ตอนเป็นก็นั่ง ห้องนี้ใช่ไหมครับ ห้องเก่าครับ เก้าอี้โต๊ะก็ยังเป็นตัวเก่า โต๊ะตัวเก่า
พ่อใหญ่ไม่มากลาโหมกี่ปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบสองครับ
อ๋อนับแล้วยี่สิบสอง
เป็นซีซี แล้วตอนท่านเป็นสุดท้ายคือซีซี
ค่ะโอ้
เอารูปรูป
เพียง เป่าแทนหลวงพ่อพ่อใหญ่
รูปรูปที่ท่านไปเปิดในห้องมีอยู่
บ้างคะ ให้พรให้คำแนะนำยังไงบ้างคะ
อายุยืนยาว
อยู่ยืนยาว ต้องมี ต้องมีเทคนิคอะไรคะในการอยู่ยืนยาวในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม
ทำดีๆก็พอแล้ว ทำแต่เรื่องดีนะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
<laughs> เอ๊ะพ่อใหญ่ผิดฟอร์มนะเนี่ยพูดน้อย
โตแล้ว
<laughs> โตแล้ว
โอเคนะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรนั่งดี โอเค
คุณพ่อเกรงใจ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคุณพ่อมา
เกรงใจ
ทำดีที่สุดแล้ว
ขอให้ท่านนำประเทศชาติความเจริญรุ่งเรือง
พ่อใหญ่ลงลงคาถาให้ด้วยไหมคะ <laughs> อ่าปาปาพ่อใหญ่เกรงใจ
ผมอธิเจตครับครับ
อ่า
ตู้ก่อตั้งความหวังใหม่ครับครับ อธิเจต เยอะ
ใช่
ทำไม
ไม่รู้
น้ำตาน้ำตาไหล
แกแกน้ำตาไหลตลอด
คนแก่
น้ำตาไหลตลอด
ช่วยไหมมีอะไรช่วยไหม
เขากดเบอร์อยู่
อ๋อ
อายุจะใกล้เคียงกัน
โธ่
อ๋อ
เอารูปรูป
เพียง เป่าแทนหลวงพ่อพ่อใหญ่
รูปที่ท่านจะเปิดมาบ้างไม่ดู
ตรงนู้นจะเรียบ
ประตูซ้ายครับขึ้นประตูซ้ายครับ
ต้องใช้ ใช้รถแบบ
โอเค
ยกขาได้ไหม
จับได้ จับได้
โอ้โหนี่ รัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยเองเลย
ถือว่าเอง
โอ้ยพ่อใหญ่ยังเก่งขายังโอเค
พ่อใหญ่บอกว่าพ่อใหญ่เป็นนายก
เขายืน
และนี่เป็น
ขายังโอเค
นี่มอบเลยนะคราวหน้ามอบให้เป็นนายกรัฐมนตรี
อ๋อ
ตอนนี้มอบนายกอีกแล้ว
ค่ะ
ทำ บ้านเมืองให้ดีที่สุดครับจะรับ ช่วงท่านให้ดีที่สุดนะครับ สาธุครับสาธุครับ
พ่อครับคราวหน้ามอบนายกด้วย
ให้ท่านใช่ไหมครับ
ให้ท่านเลย
อ๋อ
จำกันไม่ได้แล้วครับ
ตัวท่านผมจำไม่ได้ครับ
พ่อสวัสดี หน้ามอบแล้วนะ
ผู้ใหญ่